สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนก้านใบปัดน้ำฝนนะคะ แต่ว่าแต่คลิปนี้จะมาสอนวิธีการวัดขนาดของก้านปัดน้ำฝนก่อนนะคะ ว่าก้านปัดน้ำฝนของรถเราเนี่ยมีขนาดความยาวเท่าไหร่ ซึ่งทางด้านฝั่งคนขับกับด้านด้านฝั่งคนที่นั่งข้างๆเนี่ยนะคะ ก้านใบปัดน้ำฝนมันจะไม่เท่ากันนะคะ ทางด้านของคนขับเนี่ยก้านปัดน้ำฝนมันจะยาวกว่า ทีนี้เราก็มาทำการวัดก้านใบปัดน้ำฝนเลยนะคะ คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือว่าเรื่องยากค่ะ แต่บางท่านก็ไม่รู้ คือเวลาเราขายเราขายก้านปัดน้ำฝนเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปอย่างเงี้ยหรือว่าลูกค้าทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามว่าพี่มาเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนแต่พี่ไม่รู้ว่า ขนาดของพี่เท่าไหร่ เออ ก็ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราบางทีเราก็จะถามว่าลูกค้ารถอะไรคะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้จะมาสอนให้รู้ว่าขนาดของมันเท่าไหร่ ซึ่งซึ่งการวัดหน่วยของก้านปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะใช้หน่วยเป็นนิ้วนะคะ วิธีการวัดเนี่ยค่ะ ก็วัดจากหัวตรงนี้เลยนะคะ มาถึงปลายสุดนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ เราก็ทำการวัดทั้งสองข้าง แล้วก็เวลาเราไปซื้อหรือเราไปซื้อหน้าร้านหรือว่าเราสั่งซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็บอกขนาดของเขาได้เลยว่าเราต้องใช้เราต้องใช้ขนาดเท่าไหร่สำหรับรถเรานะคะ อันนี้ก็จะง่าย เดี๋ยวส่วนคลิปต่อไปนะคะ จะสอนวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยางใบปัดก่อนค่ะ เพราะว่าก้านใบปัดบางรุ่นเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนยกก้านก็ได้ เราเปลี่ยนเฉพาะยางใบปัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ